แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาแล้วนะคะวันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการเปิดลงทะเบียนวันแรกสำหรับโครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาย้ำกันอีกรอบสำหรับวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ทั้งรายเก่ารายใหม่ รับสูงสุด สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย บาท โดยกดเข้าแอปเป๋าตังด่วนเลยตอนนี้นะคะ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการคลัง เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส โดยเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจำนวน ยี่สิบ ล้านสิทธิ์นะคะ ซึ่งมีการประเมินว่าสิทธิ์ดังกล่าวจะเต็มไม่เกินเที่ยงของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ คนละครึ่งเฟส ห้า และคนละครึ่ง พลัส จะได้รับเงิน สองพัน บาทและ สองพันสี่ร้อย บาทตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ โดยล่าสุดเพจ Facebook กรุงไทยแคร์ก็ได้โพสต์ข้อความว่าวันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส เริ่มลงทะเบียน ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปผ่านแอปเป๋าตังนะคะ เช็ค สาม ขั้นตอนง่ายๆ ลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ หนึ่ง เข้าแอปเป๋าตังกดรูปโครงการคนละครึ่ง พลัส หน้าแรกเป๋าตังหรือหน้าหลัก G-Wallet นะคะ สอง อ่านรายละเอียดเงื่อนไขจากนั้นก็กดปุ่มลงทะเบียน มาดูที่ข้อ สาม กรณีได้รับสิทธิโครงการ ผู้ที่ไม่อยู่ในระบบภาษีได้รับ สองพัน บาทต่อคน ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีได้รับ สองพันสี่ร้อย บาทต่อคนนะคะ กรณีไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการ ก็คืออายุต่ำกว่า สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลัง เช่น ณ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณสมบัติไม่เข้าเงื่อนไขนะคะ เช่นเคยถูกระงับสิทธิ์ หรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ หนึ่งถึงห้า คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนนะคะ หนึ่ง เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียน มีบัตรประจำตัวประชาชน ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามข้อมูลของกระทรวงการคลัง ณ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืน ในโครงการของรัฐ ได้แก่โครงการคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่งระยะที่สอง โครงการคนละครึ่งระยะที่สาม สี่ โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้านะคะ โดยสองกลุ่มจะได้รับสิทธิ์ดังนี้นะคะ สองพันสี่ร้อย บาทต่อคนตลอดโครงการสำหรับผู้ยื่นภาษีจำนวน เก้า ล้านคน สองพัน บาทต่อคนตลอดโครงการสำหรับผู้ที่ไม่ยื่นแบบภาษีจำนวน สิบเอ็ด ล้านคน ใช้สิทธิ์ได้ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคนต่อวัน ใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะ ภายใน สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด ก่อนเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา โดยจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด ที่ร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ มาแล้วนะคะ วิธีลงทะเบียนคนละครึ่งสำหรับรายเก่ารายใหม่รับ สองพัน และ สอง พันสี่ร้อย บาท กดเข้าแอปเป๋าตังด่วนตอนนี้เลยนะคะ อัปเดตวันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด